ชีวิตที่กำเนิดเกิดมาเป็นหญิง โทมีแต่สิ่งยุ่งยาก หากเดินผิดทาง ชาวบ้านทางถากต้องเป็นที่ปาก ไปทั่ว จะสูงหรือต่ำ ถามตน แม่บอกให้ทุกคน ใกล้ตัว ชีวิตของนาทีเกิดมา
เอ้ยเสียวล่ะ
มีความสุข
นาที
ดูสิ รักกับพี่นาทีไว้
พี่นาทีมาหาแล้วจ้า
พี่นาทีนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
สวยจังนะวันเนี้ยคุณ
นึกว่าจะให้นาทีหลอกเข้าไปซะแล้ว
อ้าว
สาวนาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า
พี่จะรู้ไหมน้อง น้องรอเวลา รอวันพี่ยามว่างรัก
จะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตา
จะขอสมัครเป็นแฟนพี่ยา
มีเวลาให้พี่บ้างไหม
มีเวลาให้น้องบ้างไหม
เฮ้ยดูที่ฝักบัวมาหรือเปล่าไม่มาไม่มา โทษทำไมน้องต้องเมินหลอกให้เดินเที่ยวมาเที่ยวไป
หรือมีงานหนัก เที่ยวเดินแจกรักเสียจนเป็น ได้
ทุกกวนใจน้อง
ว่าไง
ก็ไม่เป็นไร รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา
วันนี้จะนิ่งไม่กวนพี่ยา
มีเวลา ให้พี่ไปไหน
น้องมีเวลาให้พี่เสมอ
ความรักย่อมมีความรักระหว่างหนุ่มสาวทันใดนั้นเมธี
พี่เมธี
เกิดการดูดน้ำหมวกของพระเอกเกิดขึ้น
ค่ำคืนวันนี้ทีมงานการแสดง
เรานั่งรอตรงนู้นดีกว่า
นั่งทุกวันแล้วเบื่อทำอย่างอื่นแทนได้ไหมเนี่ย
พี่จะทำอะไรพี่เมธี
เดี๋ยววิ่งมากลางทุ่ง
จันตี
สงสัยเนี่ยจะมารอฉันกระทอน ไอ้เกวะ
อะไรเล่า
อยู่ตรงนี้ อ้าว สรุปมึงชื่ออะไรแน่
เก
ชื่อในเรื่องอะ
ตะเก
ชื่อตะเกมกันแล้วไปเกก็ทำไมล่ะฮะเกก็ทำไม
ชื่อ
โตป่านนี้จะเกอีกเหรอ
เลิกกันแล้ว ขึ้นมาทำไมอ่ะ
หากินหลายอย่างนะมึงอะ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยก็ใช้หลายอย่างแล้วเกินที่ผ่านค่าตัว500เหมือนเดิม
เท่าไหร่นะ
500ไอ้สัตว์เป็นโคศกลิเกไม่ให้500
คืนละหรือว่าทั้งงาน
ทั้งงานไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่ทีมันจะเนี้ยมารอฉันหรือเปล่าเมื่อกี้พี่กีปล่อยก็ไม่มาแต่เขาอ่อยฉันให้ฉันตามมา
ใครบอกอ่ะ
ฉันก็ฉันเห็นตาฉัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมอะ
เกิดศัตรูขึ้นมาแล้ว
อะไร
มีคนฆ่าไปแดกแล้ว
มึงพูดอะไรหมายความว่ายังไงฮะบอกมาเดี๋ยวนี้นะพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงพูดดีๆนะพูดไม่ดีจะด่าให้เละๆเลยโอ๊ยควาย
ตอนนี้มันมีเรื่องมีราวน้องสาวมึงกำลังฆ่าไม่ทีแดกแล้วมึง
ไปนู่น หายไปสิมึงลงก่อน
พี่เมธีจ้า พี่เมธีต้องสัญญาอะไรกับพี่นะ พี่จะท้อน ยังตามมาอีกเหรอเนี่ย
ต้องมา ทนทุกข์ เพราะถูกเก็บแม่ ไม่ช่างเจ็บ เสียจริง
โอ้โหเสียงพิณขนาดนี้ที่ผายปีนาเล่นลิเกเลยเนี่ย
ร้องเหมือนพรเทพเลย
เฮ้ยไม่ใช่ของเทพนะ เล่นมาแล้วเล่นมาแล้วเล่นมาแล้วกรุงเทพ
ๆ
ไม่ต้อง
เออ
ไปสวายเลย
อุ้ย หาย ไม่อยากร้อง
เอาเนื้อเอาเนื้อไม่เอาน้ำ
ใจเย็น
ต้องมาทนทุกข์เพราะถูกเก็บ แม้ไม่ช่างเจ็บเสียจริง เหมือนถูกหอกตอกงิง เหมือนมวยถูกชิงตำแหน่ง
เอวดีซะด้วยนะ
มาปล่อยให้น้อ นอนหนาว มาหลงข้าว นอกนา
พี่กระท้อน
ทำไมพี่ไม่
ว่าพี่ชอบกระถินไง
มาปล่อยให้นาน้องแห้ง
สู้เขาสู้เขา
พอยอดชาย
ไม่ธรรมดา
ควายเหล็ก
ทำไมอ่ะ
ที่ไม่เลือกนาเล็ก นาน้อย เห็นนาใครใหญ่ เห็นไทยบ่อยๆรู้ไหมรวมคอยส่วนแบ่ง พอยอดชาย ไทยเดียว นี่ไม่เลือกไฟเขียว ไฟแดง
โอ๊ยอย่าพูดเขาสิ
สู้เขา
ทำไม
สู้เขา
พี่ไม่ยอมแพ้
อย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกัน
ใจเย็นๆ พอยอดบุรุษสุดที่รัก ทำไม
ต่อหน้าต่อตาเลยนะ
พี่กระท้อน พี่ก็รู้ว่าเขาเป็นแฟนฉันทำไมพี่ต้องมาทำอย่างนี้ด้วย
แฟนมึง เขาก็เป็นแฟนกูเหมือนกัน
ไม่ใช่หรอก
อ่ะพี่เมธีเลือกมาเลย
เลือกเลยเกิดมากูก็เพิ่งเคยเจอเนี่ย
เอ้า
เวลาเด็กมันทำมันน่ารัก
บุรุษ สุดที่รัก
กูเห็น มาตั้งแต่แค่นี้
เปรียบพี่เป็นนักไทยนา นี่ทำไม พี่ไม่ ไปหา ถึงปล่อยให้นา เขาแห้ง
แห้งจริงไหม
พระเอกคนนี้ ดีหนักหนา เขาชอบไถนาแปลงใหญ่
มึงจะมาใหญ่กว่ากูไม่ได้ยังไงมึงได้ใหญ่แต่กูยาวอะไรยาว ยาวความยาวของนา
อ๋อความยาว
ทำไมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
พระเอกคนนี้ ดีหนักหนา เขาชอบไถนาแปลงใหญ่ เขาไถ สนุกไถถูกใจ นี่เมื่อคืนยังไถ ยันแจ้ง เมื่อคืนเขาไถ ต้องหลายรอบเพราะ
พูดไปพูดไป
พี่เพชรเขาชอบออกแรง เลือกมาเลยจะเลือกใคร
เลือกดี
นี่เจ้า จงหยุดพูดเล่นมาเปรียบพี่เป็น ควายเหล็ก
มึงแดกคออะไรกันมาวะ
และนาใหญ่ นาเล็ก
เดี๋ยว ชี้ให้ถูกสิใช่
อะไรอ่ะ
นาใครใหญ่นาใครเล็ก
อ๋อ
ชี้ให้ถูก
แม่คานไทยใหญ่
ฮะ
แม่คานไทยเล็ก
เดี๋ยวไอ้เพชรมันถนัดทางนี้ย้ายฝั่งย้ายฝั่ง เออ ย้ายฝั่ง ยืนเป็นอังกะโล่เลยแม่
แม่นาใหญ่ นา เล็ก
แม่
มึงที่เจ้า จงเบกคิดแบ่ง แม่นาเล็ก นา ใหญ่
ว่ายังไงพี่
ที่นั้นขอให้สัญญา จะไทยเร็วหรือไทยช้า น้องปาธนา ตำแหน่ง ใครนาใครใหญ่ ไม่แปลก ชัยธรไทยแหลก ทุกแปลง
ถ่ายแยกทุกเพลงเหรอถ่ายแยกทุกเพลงรับไปเลย
พี่กระท้อน
เฮ้ย
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
อย่ามายุ่ง หายมีตกกันแล้ว
แย่งแฟนน้องเหรอเดี๋ยว
เฮ้ย
กระท้อนเดี๋ยว
ช่วย
โอ้โห ไอ้ดูกระเทยตบกันก็สนุกดีว่ะ
อะไรที่หายมีตกกัน
เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
เหี้ยเอ้ยเกิดรองเท้าเพศทันใดว้ายตีนกาหล่น เหี้ย แม่งเอ้ย นมเป่งดีกว่าเมียกูอีกเหี้ยเมียกูพอปีนปุ๊บแม่งออกจากมือเลย
เป็นอะไร
โอ้โห
เป็นอะไร
นี่หายมึงไม่ต้องอายหรอกหายคนนมเป่งเบ้อเร่อเบ้อร่าแล้ว กินไม่แค่อะไร แล้วทำไมมึงไม่บอกกูก่อน ชิบหอย อย่างกูมึงจะเกิดลมเหรอ ไอ้ที่ข่มขืนเด็กเขาเยี่ยมึงอะ ไป
กระท้อนมานี่ พี่จะขอเตือนอะไรเจ้าสักอย่างหนึ่ง
เว้ย
การทำเช่นนี้มันทำไม่ถูกกฐินเนี่ยคือคนรักของพี่แต่เจ้าน่ะไม่ใช่ทำเกียรติสามหน้าอย่างนี้พี่จะสั่งสอน นี่คือการสั่งสอนจะไปไหนก็ไป
ตบหน้ากู
ตบหน้า
มึงตบหน้ากูเหรอ
ตบหน้า
ไอ้
ผู้หญิง
อย่าใจหาย
ต่อยเขาแล้ว พี่เมธี ทำไมพี่ทำร้ายจิตใจฉันแบบนี้ ตอนที่ฉันไปขอความรักพี่ ทำไมไม่บอกทีแรกล่ะ พี่เหมือนเล่นด้วยกับฉัน แต่ใจพี่กลับมีอีกระถิน อีกระท้อนคนนี้ มันไม่มีอะไรที่ดีกว่าอีกระถินบ้าง จริงไหม มันก็เหมือนกู
เหมือนกัน
ใช่
ทุกมาไม่เดียวกับมัน
พี่เมธีณตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าพี่ไม่ได้รักฉัน ไม่เป็นไร แต่พี่กลับห้ามปรามไม่ห้าม พี่กลับมาตบหน้าให้ฉันได้รับความเจ็บ จำไว้นะพี่ พี่มันก็แค่ผู้ชาย ไอ้ลูกคนดงไอ้ลูกหลงบันได ไอ้ลูกนอกใจ ไอ้ไผ่แตกกอ มีอะไรนะคะ
ทำไมพูดจาอย่างนี้
ทำไม
พี่พูดอย่างนี้พี่กับพี่เมธีได้ยังไง
ทำไมจะพูดไม่ได้ ก็ไอ้พี่เมธี มันลูกคนดง ไอ้คนหลงบันได
อย่าไปฟังเขานะพี่
ไอ้ลูกนอกไส้ ไอ้ไผ่แตกกอ พี่เมธีเนี่ยอยากจะรู้ไหม ที่ฉันด่าพี่เนี่ย หมายความว่ายังไงอยากจะรู้ไหม
อยากรู้ดิ
ถ้าอยากจะรู้ กลับไปถามแม่พี่ดูแล้วพี่จะรู้เองแหละ
ภูมิอกภูมิใจ
อย่าไปฟังนะพี่
ใครจะเท่า
ขอบใจมาก
ภูมิอกภูมิใจ ใครจะเท่าไอ้ลูกนางนกลงบันได ภูมิใจข้านี่
พี่รับไว้ไม่ต้องไปถามแม่มัน
ไม่ต้องกลัว ไปแล้วแม่
พี่อย่าเพิ่งเมธีตีนะ
แม่ทีไปลูก